โอเคฮะสวัสดีครับอยู่กับช่อง jw th ty the ark ครับผม โอเคนะเรา แล้ว แล้วในวันนี้เลย ใช่ ให้แล้วในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม World Box กันนะครับเกมจำลองการเป็นพระเจ้า อย่างนี้คือแบบผมต้องจับเสาไฟอันนี้ก่อนนะ จับเสร็จแล้วนะ คือ อันนั้นเราเป้าหมายของผมก็คือสร้างอารยธรรมมนุษย์ ที่100ไม่ถึง50 ปีให้ได้ นั่นคือ น่าคือแบบ จะเกิดอะไรขึ้นได้เกิดผมไปแทรกแซงมนุษย์อ่ะ ให้โจรไป โจร มันตีโจรไม่ได้อาวุธนี่ เสกมนุษย์เยอะๆเลย สร้าง โอเค ได้เลยนะพวกมนุษย์ เดี๋ยวชาร์จสีอะไรให้ต้นไม้ยังไงล่ะ ต้นไม้ต้นไม้มันน้อยเกินไปเอาทั้งประเทศเลย ทั้งเกาะ นี่โอ้ยต้นไม้เยอะเกินเกมมาละโอเค นี่มนุษย์ไม่ได้ โอเค เอาลงไปหมดเลยไอ้พวกมนุษย์โอเคมนุษย์โอเคได้หรือยังล่ะ โอเค เราอูบาบะอูบาบะอูบาบะ ทีโจรไปเลย ทำลูมันทำลูมัน นั่นแหละตุยไปหนึ่งด้วยเราลูมันลูมันพลังงานลุม เย้ เราชนะ อีกฟากหนึ่งก็ต้องมีสัตว์แข่งฟินยังไงล่ะ แข่งฟินที่ไหนไม่มีสัตว์ตามธรรมชาติต้องมีสัตว์ตามธรรมชาติด้วยหมีขาวไงล่ะ หมีขาวไม่พอต้องเอาไม่เอาหมาดีกว่าต้องเอาหมาป่า โอเคก่อนที่เราวันนี้จะมีสัตว์อุ้ยเรามันมีกระต่าย มีหมาด้วยมีหมา มีไก่มีไก่มีไก่ โอเคต่อไป ต้องเรียกพี่เต่ามาหน่อยเต่า ไปเลยเต่าไปเลยประมาณ50 ปีของอารยธรรมมนุษย์เนี่ย มันจะก้าวหน้าไปถึงไหนเชียววะ แล้วต้องดูตรงไหนเนี่ยโอเคดู ตรงนี้ตอนนี้ถึง2 ปีแล้วของอารยธรรมมนุษย์ เสกลิงมาด้วยพวกลิงจะปกป้องเองได้ แล้วเรามันเริ่มก้าวหน้าแล้ว โอเคนะแล้วเราก็ต้องใส่มนุษย์เพิ่มเข้ามาอีก ประมาณ50 คนพอเพราะว่าจำนวนมนุษย์ว่า50 คนก็พอควรแล้ว ตอนนี้ผ่านมา3 นาทีได้ประมาณกี่ปีวะ โอเคแล้วตอนนี้กี่ปีได้ของอารยธรรมมนุษย์2 ปีของอารยธรรมมนุษย์ โอเคแล้วเราก็รอไปเรื่อยๆนะ มีแต่ไม้มีแต่อะไรโอเคแล้วเราก็ต้อง เรามนุษย์รู้จักคำว่าเหล็กไหมเสกหินมาด้วยหินต้องเอาประมาณนี้พอ หินเอาประมาณนี้ อันนี้เพชรหรือเปล่า ได้ลาวาโอเคเอาประมาณนี้ โอเคแล้วก็ทองเอาประมาณตรงไหนดี กลุ่มทอง แล้วเราก็เอาไอ้นี้มาเลย ดีฮะนี่ฮะผมสร้างอารยธรรมมนุษย์ พลังแห่งพระเจ้า พลังแห่งพระเจ้านะเว้ย นี่ไปเลยนี่พลังแห่งพระเจ้าโอเคแล้วเราก็ พอสีก้อนทองก้อนหินไปเสร็จปุ๊บต่อไปเราก็ต้องฟื้นฟูธรรมชาติดีธรรมชาติ ธรรมชาติจงเจริญ ธรรมชาตินั่นแหละ เรามนุษย์เริ่มมันอยู่ในยุคเหล็กแล้ว เราแข็งขึ้นเราสัตว์ทั้งหลาย จะล่าแข็งขึ้นเป็นอาหาร อันนี้ดูฟากหนึ่ง ก็ ทั้งเกาะเลยแข็งฟินเลยนี่ไงแข็งฟินสิแข็งฟินมาเยอะๆเลย แข็งฟินนะครับแข็งฟินโอเคแล้วตรงนี้ตรงไหนดีที่มันเป็นที่ของเจ้าพวกสัตว์ร้าย พวกตัวปลาเขียดพื้น ขอ เหี้ยโง่อะไรวะเนี่ยโอเค เสกเต่าเสกเต่าด้วยโอเคเสกเต่า เราที่เอาพวกสัตว์ดุร้ายมาให้หมด ตัวสัตว์ของมันก็คือวัว วัวสัตว์ ต่อสู้ได้ หมีมงหมี มีปูด้วยปูไม่เสกไว้ในฝั่งนู้นวะ ปูมาเลยมึงกินปูผัดเผ็ดหรือยังล่ะ ตายแล้วไงเสือผือเสกจระเข้แล้วไอ้จระเข้มันจะไปที่ฝั่งใหญ่ โอเคนะ ซึ่งอารยธรรมที่เจริญอันนี้ นี่ผ่านมากี่ปีของอารยธรรมมนุษย์ของเกมเนี่ยอ่ะ คือสิจระเข้แล้วจระเข้มันมาในแผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่กูลบไม่หมดเลย ลบจระเข้ทิ้ง มึงตายไปแค่หมดทั้งเกาะ มึงตายไปครึ่งเกาะโอ้โหตายไปครึ่งเกาะ โกงจริง ตายไปครึ่งเกาะ จระเข้มา2-3ตัวพอมีกบด้วย มีกบมีเต่ามีงูมีงู โอเคแล้วเราก็ไปที่ฝั่งหนึ่ง world box ซึ่งเป้าหมายของผมก็คือให้ ตรงนี้ถึง50 ปีให้ได้50 ปีอยากรู้มากเลยอะแย่ทำมนุษย์มันจะถึง มันจะก้าวหน้าถึงไหนเชียว พระเจ้า ไม่จะเสกมนุษย์อยู่ตรงนี้แหละ ชาวนุ่งเจตะ แค่บอกอ่านไม่ออกอะมันตั้งชื่ออะไรว่าเกมพวกเราลุมมันพวกเราลุมมันเพื่อเราจะได้อาหารมากิน เพื่อเราจะได้อาหารมากิน จะเป็นยังไง หมีคนต่อยกับหมีไม่ใช่คนต่อยกับหมีนะหมีก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้โอเค คนต่อยกับหมาเข้ามา พวกเราลุมมันพวกเราลุมมันพวกเราอยากกินพวกเราเป็นพระราชาพระราชา โอ้โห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 อยากรู้เลยอยากรู้เลยแบบเองตั้งพระราชามาตอนนี้เองกำลังต่อสู้อยู่โอเค ต่อยหมีขาวเลยหมีขาวกังวลหมีขาวก็ได้เหี้ยหมีขาว หมีขาวก็จะกลายเป็นกระสอบทรายโอ้โหหมีขาวไม่กังวลหมีขาวเลย เหลือแค่สัตว์กินพืชเด้ ยธรรมที่เจริญแห่งนี้ ในวันหนึ่ง อยู่ๆมนุษย์ก็กำเนิดมาทั่วโลก แล้วกำเนิดมาตรงนี้แล้วเราสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้ทุกตัว ผมเข้าใจนะ ไม่ถูกพลาดมันไปอย่างง่ายดาย ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยวัวหลบหนีวัวหลบหนี ตัวตื่นตัววัวตื่นตัว มันนี้เฮ้ยช่วยกูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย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 หมีขาวมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยหมีขาวมาจากไหนช่วยกูหน่อย โอ้ โหได้เกิดอาณาจักรใหม่ขึ้น อาณาจักรเขาเวน อาณาจักร อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกโมโห โอ้โหโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห พวกเราเริ่มวัฒนาการโอ้โหมีเกาะหนึ่งด้วยเกาะนี้ มีความเจริญโอ้โหเริ่มแผ่ขยายอำนาจ โอ้โหแม่งเฮ้ย มันติดเชื้ออะไรวะ มันติดเชื้ออะไรวะ คือ มันติดเชื้ออะไรวะมันติดเชื้ออะไร ติดเชื้ออะไรเนี่ย จอมป่าเถื่อนจอมป่าเถื่อน เฮียมันติดมาทั้งเกาะเลย ติดมาทั้งเกาะโอ้ สัตว์มันยุกด้วยนมสัตว์กูร้ายโอ้ลายเลย จอมบ้าเลียนหมดทั้งเกาะเลยโอเคแล้วตอนนี้มันกี่ปีของเนี้ยทำมนุษย์แล้วเนี่ย6 ปีโอเค ตอน6 ปีนี้นะทำมนุษย์กำลังรุ่งเรือง แต่ไม่รู้เลยว่ามนุษย์ กำลังโดนหามชิบหายโอเคไม่ใช่ ที่เดินได้เกิดขึ้น โอ้ระดับลงโอ้โหไม่หาไปครึ่งประเทศ เทียนั้นแล้วความเจริญก็ได้เริ่มแบบ ขึ้น เรามนุษย์ เริ่มอยู่เริ่มกับแบบ แล้วต่อไป ที่เราเห็น มีเกิดไปกดตัวขึ้นหมดกัน เพื่อยัดในตอนนี้อย่างนี้พอ เราไม่ได้ขอปัจจัยเจ้ามาเที่ยวกำลังเสริมไปสร้างมนุษย์ขึ้นมาใหม่รัวๆ ลิงปาขี้รู้จักลิงปาขี้ลิงไม่ปาขี้ใส่มันล่ะ ตุยไม่ดีพวกเรียน ตุยไม่ดีตุยตุยมันตุย เรารู้มันเรารู้มัน ที่รัฐธรรมเนื้อจะเริ่มเจริญขึ้น เจริญขึ้นลด ขั้วมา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 
จะท่องทำไมเนี่ยพูดอะไรก็พูดไปยังนึกไม่ออกยังนั่งเรียก
ขั้วมาขั้วมาแต่ผมได้ถ่ายคลิปได้11 นาทีแล้วอ่ะผมถ่ายคลิปได้11 นาทีแล้วอ่ะโอเค
ไม่ถ่ายที่ส่งแล้วที
เพราะอะไรนะ
บัตร ทะเบียนบ้าน
ใช่ฮะ ใช่ฮะต้องใช้โทรศัพท์นี้หรือเปล่าครับกำลังถ่าย โอเค ใช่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 
หน้าตั้งอ่ะ
โอเคนะครับ คือนะฮะแต่อันนี้ยังไม่ถึง50 ปีนะคะแต่เครื่องของเราจะพังไปด้วย
ไปปิ้นร้านตลาแล้วก็
เฮ้ยสวัสดีครับแต่ท่านผู้ชมเห็นไปแล้ว
เขาถ่ายไอ้เนี่ยส่งให้ไอ้เนี่ยส่งให้คุณแล้วก่อน
โอเค โอเค
เดี๋ยวไม่
ยังไม่จบท่านผู้ชม ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมโอเค
เราไม่ใช่หรอก
ที่เรา
ไป
ลาก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะมันยังไม่จบนะฮะ ลาก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะมันยังไม่จบนะครับโอเคนะแต่เขาเรียกใคร ถ้ามานะสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะขอบคุณที่มาดู